สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาสำรวจไร่นะครับ มันสำปะหลังตอนนี้อายุก็ 3 เดือนกับ 10 วันนะครับ 3 เดือนกับ 10 วัน พัฒนาการโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าสีใบมันก็มีความเขียวเข้ม แล้วก็พัฒนาการของยอดมันก็ไปของมันได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันสำปะหลังมันเริ่มลงหัวแล้วนะครับ มันเริ่มเอาอาหารไปลงหัวแล้ว วันนี้ผมว่าจะมาพูดนะครับ ว่าจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การปลูกมันสำปะหลังในช่วงเดือนมีนา แล้วก็สูตรปุ๋ยมันสำปะหลังในช่วงเดือนมีนา หรือมันสำปะหลังต้นฝนนะครับ การปลูกมันสำปะหลังในช่วงเดือนมีนานะครับ หรือว่ามันฝนแรกนะครับ ถ้าเราปลูกในช่วงเดือนมีนานะครับ แล้วเราไปขุดในช่วงเดือน กุมภาอย่างนี้นะครับ อายุมันก็น่าจะประมาณเกือบปีนะครับ อายุเกือบปี แล้วถ้าเราปลูกในช่วงนี้นะครับ มันสำปะหลังของเรา มันจะได้รับน้ำฝนเยอะนานครับ มันจะได้รับน้ำฝนนาน มันเลยทำให้โครงสร้างมันสำปะหลังของเดือนมีนานะครับ จะเป็นโครงสร้างที่ สมบูรณ์ครับ เป็นโครงสร้างที่สมบูรณ์ แล้วโอกาสที่ผลผลิตต่อไร่มันจะสูงนี่ ผมลองปลูกมานะครับ ที่ผมลองปลูกมา ผมว่าปลูกมันสำปะหลังเดือนมีนาได้ผลผลิตเยอะที่สุดครับ เยอะที่สุดเท่าที่ผมปลูกมานะครับ เพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตมันดี โครงสร้างมันดี การสะสมอาหารมันก็ต้องดีตามไปด้วยนะครับ <coughs> เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่อง ช่วงเวลาที่ เราต้องทำให้มันสำปะหลังลงหัว เราต้องทำให้ได้ครับ หมายถึงช่วงเวลาอย่างเช่น 3-4 เดือนนี่ครับ 3-4 เดือน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราดูโครงสร้างมันนะครับ ดูโครงสร้างมัน ถ้าโครงสร้างมันมีโอกาสขึ้นต้น ถ้า 3 เดือนอย่างนี้ส่วนสูงมันสักประมาณแถวแถวคอหรือหัว จะท่วมหัวเราอย่างนี้เราควรจะ ทำให้มันลงหัวนะครับ ช่วงนั้นเราต้องรีบทำเพราะว่ามันมีโอกาสขึ้นต้นนะครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้มันสำปะหลังขึ้นต้น เพราะว่า มันเดือนมีนาเนี่ยมันได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝนในปริมาณที่เยอะครับ มันได้รับไนโตรเจนเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้โครงสร้างมันนะครับใหญ่ แล้วโอกาสที่มันจะเอาอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดหรือที่เขาเรียกว่ามันสำปะหลังบ้าใบหรือมันสำปะหลังขึ้นต้นมันมีโอกาสครับ ถ้าเราปลูกในช่วงเดือนมีนานะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยนะครับ ส่วนสูตรปุ๋ย นี่ ของผมอย่างของผมนี่ผมก็ใช้ตามของกรมวิชาการเกษตรก็ได้นะครับ อย่างเช่นสูตร 15 78 อย่างนี้นะครับ สูตร 15 78 ก็คือธรรมชาติของพืชนะครับ ธรรมชาติของพืชเนี่ย ช่วงที่มันยังเล็กเนี่ยครับ พืชทุกชนิดนะครับ ช่วงที่มันยังเล็กอยู่ มันก็ต้องสร้างโครงสร้างก่อนครับ สร้างโครงสร้างของมันให้แข็งแรงให้สมบูรณ์ก่อน หลังจากที่พืชสร้างโครงสร้าง มันสมบูรณ์แข็งแรง แล้วตอนนี้ มันค่อยจะเอาอาหารนะครับ อาหารที่หาได้ ใช้ในการลงหัวส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไปเลี้ยง ยอดส่วนหนึ่ง เลี้ยงโครงสร้างมันส่วนหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆในช่วง 1-3 เดือนนะครับ เราต้องพยายามเอาโครงสร้างมันก่อนครับ เอาโครงสร้างมันก่อน เพราะฉะนั้นสูตรปุ๋ยที่เราใช้นี่เราก็ใช้สูตร 15 78 ใช่ไหมครับ อย่างสูตร 15 78 ตัว ไนโตรเจนนะครับ ตัวไนโตรเจนใช่ไหมครับ มันจะน้อยกว่าโพแทสเซียม มันจะน้อยกว่าโพแทสเซียม ถ้าไนโตรเจนน้อยกว่าโพแทสเซียมนี่หมายความว่า ก็คือถ้าเราดูตามสูตรมันนะครับ ก็คือ มันจะทำให้มันสำปะหลังลงหัวครับ เพราะว่าโพแทสเซียมมันเยอะกว่าใช่ไหมครับ แต่ตัวแปรที่ทำให้มันสำปะหลัง มันไม่ค่อยลงหัวมาก ก็เพราะว่ามันมีไนโตรเจนจากน้ำฝนนี่แหละครับ มันเลยมาเพิ่มเติมตัว 15 นี่ครับ เราใส่ไป 15 ใช่ไหมครับ พอมีฝนมาไนโตรเจนจากน้ำฝนมันก็เลยมาเติมเพิ่มตัวนี้เข้าไป มันก็เลยทำให้ มันสำปะหลังของเราเนาะ ไม่ลงหัวซะทีเดียวครับ ก็คือมันจะไปเลี้ยงโครงสร้างครับ มันจะไปเลี้ยงโครงสร้าง เพราะว่าไนโตรเจนมันเติมเข้ามาเรื่อยๆ มันมีฝนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับ มันได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเติมเข้ามา มันก็เลยทำให้โครงสร้างของมันดีครับ สูตรนี้โครงสร้างดีนะครับ มันส่วนสูงหรือว่าอะไรมันได้เลยนะครับ แล้ว เราพยายามใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยช่วงที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้ว เราก็พอต้องพยายามดูโครงสร้างมันด้วยนะครับ โครงสร้างมันจะดีไม่ดีเนี่ยครับ ให้เราดูที่พัฒนาการของ ยอดและใบล่างนะครับ ดูยอดและใบล่าง ยอดมันจะต้องมีการพัฒนาการไปได้เรื่อยๆครับ พัฒนาการไปได้เรื่อยๆ ส่วนใบล่างนะครับ ถ้ามันสำปะหลังอายุสักประมาณ 3 เดือนครับ 3 เดือนนี้ 3 เดือน 3 เดือนครึ่งนี้นะครับ ใบล่างนะครับ ต้องมีความเขียวเข้ม เนี่ยต้องให้มันเป็นเขียวเข้มลักษณะนี้นะครับ ใบมีความเขียวเข้มมันบอกถึงอะไร ใบมีความเขียวเข้มมันบอกว่า ใบพืช มันมีคลอโรฟิลเยอะครับ พอพืชมีคลอโรฟิลเยอะหมายถึงส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับเยอะ มันก็เลยทำให้ พืชสามารถสังเคราะห์แสงหรือหาอาหารได้ในปริมาณที่มากนะครับถ้ามีความเขียวเข้มนะครับ แล้วอาหารที่หาได้มันก็แบ่งเป็น2ส่วนครับ มันแบ่งเป็น2ส่วน แบ่งเป็น2ส่วน ก็คือส่วนแรกมันก็จะเอาไปสร้างเป็น สร้างโครงสร้าง สร้างยอด อีกส่วนหนึ่งมันจะใช้ ในการไปสร้างน้ำตาลกับแป้งครับ พอมันสร้างน้ำตาลกับแป้งมันก็ใช้น้ำตาลกับแป้งตัวนี้นะครับ ไปสะสมไว้ในหัวครับมันแบ่งเป็น2ส่วนครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดเรื่อง CN ratio นะครับ N นี่ก็คือไนโตรเจนครับ ไนโตรเจน ratio ก็คือสัดส่วน ส่วน C ก็คือนะครับ C ก็คือ การสร้างแป้งสร้างน้ำตาลครับพืชมันจะใช้ไนโตรเจนในการสร้าง โครงสร้างสร้างยอดใช่ไหมครับส่วน C นี่ก็คือพืชจะ สะสมอาหารครับเป็นการสะสมอาหารสร้างแป้งสร้างน้ำตาลครับ ส่วนธาตุที่ทำให้ พืช สร้างแป้งสร้างน้ำตาลมันก็มีหลายตัวอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูสัดส่วนตรงนี้ด้วยนะครับต้องดูสัดส่วนของ CN ratio ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่า เวลาเราจะใส่ปุ๋ย ตามช่วงอายุตามช่วงเวลา เพราะว่ามันก็มีส่วนสำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางทำให้มันสำปะหลังของเราไปเลี้ยงต้นหรือว่าไปลงหัวนะครับ อย่างสูตรปุ๋ยที่ผม พูดถึงก็คือ 15-78 ถ้าพูดถึงรอบแรกนะครับถ้าสมมติว่าพูดถึงรอบแรก ผมก็ถือว่าสูตรนี้ก็โอเคครับโครงสร้างมันก็ดีครับเพราะว่าช่วง 1-3 เดือนมันสำปะหลังมันจะสร้างโครงสร้างก่อนหลังจากสร้างโครงสร้างสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ให้เราดูที่ใบล่างนะครับ ดูที่ใบล่างกับพัฒนาการของยอดถ้าใบล่างเข้มก็อย่างที่ผมว่านะครับถ้าใบล่างเข้มการสังเคราะห์แสงดีการหาอาหารดีมันก็มีโอกาสทำให้มันสำปะหลังของเรา โอกาสที่เราจะบังคับหมายถึงตอนที่เราจะบังคับให้มันลงหัวตอนหลังจาก3เดือนไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำให้มันสะสมอาหารแล้ว หลัง3เดือนไปแล้วเรามาบังคับให้มันลงหัวครับคราวนี้ การบังคับให้มันลงหัวมันก็จะง่ายครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารที่สะสมมันสะสมเต็มที่แล้วนะครับถ้ามันสะสมเต็มที่แล้วเราไปบังคับมัน โอกาสที่ประสิทธิภาพหรือว่าหัวมันใหญ่มันก็มีมากครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างมันได้การสะสมอาหารมันได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ